สำหรับร้านค้าที่ได้มีการลงทะเบียนและเปิดร้านค้ากับ Nex Gen Commerce ของเราแล้วนะคะ Nex Gen ของเราค่ะก็ได้เพิ่มช่องทางในการบริหารจัดการร้านค้าให้ง่ายและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ทางร้านค้านะคะจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Nex Gen Seller ค่ะ ซึ่งตอนนี้สามารถเปิดให้ดาวน์โหลดได้ทั้งบนระบบ iOS และ Android ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วนะคะ ทางร้านค้าต้องเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี One ไอ ดี ที่ทางแอดมินได้มีการลงทะเบียนไว้ให้ค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วนะคะในแอปพลิเคชันค่ะ ก็จะปรากฏเมนูต่างๆในการจัดการร้านค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีเมนูอะไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือจัดการร้านค้าค่ะ ซึ่งทางร้านค้าสามารถเข้ามาแก้ไขหรือว่าเพิ่มข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับร้านค้าได้ค่ะ โดยการกดเข้าไปที่เมนูจัดการร้านค้าค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็สามารถไปที่แก้ไขข้อมูลร้านค้าค่ะ ในส่วนนี้ทางร้านค้าก็สามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปโลโก้ร้านค้า รูปหน้าปกร้านค้า ชื่อร้านค้า หรือว่าข้อมูลในการติดต่อต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร Facebook ไลน์ ไอ ดี ค่ะ อีกทั้งยังสามารถเพิ่มรายละเอียดเกี่ยวกับร้านค้าเพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้าใจถึงร้านค้าได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ ถ้าหากทางร้านค้าเนี่ยปิดร้านหรือว่าไม่สะดวกที่จะขายสินค้าค่ะ ก็สามารถมากดเลือกปิดร้านค้าไว้ก่อนได้ค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลที่อยู่ร้านค้าค่ะ ซึ่งข้อมูลที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่อยู่ที่ขนส่งเข้าไปรับสินค้าที่หน้าร้านค่ะ และถัดมาค่ะจะเป็นรูปภาพโฆษณาร้านค้าค่ะ ที่ร้านค้าสามารถลงเพื่อโปรโมทสินค้าหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆได้ค่ะ ต่อมาเป็นเมนูจัดการบัญชีค่ะ ซึ่งทางร้านค้านะคะสามารถเข้ามาเลือกช่องทางในการรับชำระเงินได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะระบบของเราเปิดให้รับชำระเงินได้สองช่องทางค่ะ ก็คือ คิว อาร์ Code และ Credit Card ค่ะ ทางร้านค้าสามารถเลือกรับชำระเงินวิธีใดวิธีหนึ่ง หรือว่าทั้งสองวิธีเลยก็ได้ค่ะ อีกทั้งยังสามารถระบุบัญชีธนาคารของร้านค้าได้ค่ะ เพื่อให้ทางระบบเนี่ยโอนเงินรายได้ต่างๆให้กับร้านค้าค่ะ ต่อมาค่ะเราไปกันที่เมนูรายการสินค้าค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะทางร้านค้าสามารถเข้ามาบริหารจัดการสินค้าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มสินค้าหรือว่าการแก้ไขสินค้าค่ะ ถ้าหากทางร้านค้าต้องการเพิ่มสินค้านะคะ ก็สามารถกดไปที่ปุ่มเพิ่มสินค้าด้านล่างได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทางร้านค้าสามารถเลือกการเปิดปิดการขายสินค้าชิ้นนี้ได้ค่ะ สามารถระบุข้อมูลทั่วไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรหัสสินค้าชื่อสินค้าหรือว่าหมวดหมู่สินค้า แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ ขั้นตอนถัดมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลรายละเอียดการขายค่ะ ส่วนนี้นะคะถ้าหากร้านค้ามีสินค้าที่มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งตัวเลือกค่ะ ก็สามารถกดเปิดเพิ่มรายละเอียดสินค้าได้ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถระบุลักษณะและก็ตัวเลือกของสินค้าได้เลยค่ะ แล้วก็ยังสามารถระบุในส่วนของขนาดของพัสดุ แล้วก็ในส่วนของราคาได้ด้วยค่ะ และในขั้นตอนที่สามค่ะ ตอนนี้ทางร้านก็สามารถลงรูปภาพสินค้าได้สูงสุดที่หกรูปภาพค่ะ โดยในรูปแรกนะคะก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของสินค้าค่ะ ต่อมาเป็นเมนูคำสั่งซื้อค่ะ ซึ่งทางร้านค้าสามารถมาตรวจสอบออเดอร์คำสั่งซื้อที่มีเข้ามาได้ค่ะ โดยเมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะระบบก็จะแสดงข้อมูลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะคำสั่งซื้อ ชื่อสินค้า ชื่อผู้ซื้อ รหัสคำสั่งซื้อ และวันที่ทำรายการค่ะ หรือว่าถ้าหากต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถกดสามเหลี่ยมด้านบนขวามือได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นเมนูจัดส่งสินค้าค่ะ ซึ่งจะเป็นรายการออเดอร์ที่ร้านค้าต้องจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ ให้ร้านค้าไปที่จุดสามจุดมุมบนขวามือค่ะ และกดไปที่คำว่าเตรียมจัดส่งค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีรายการต่างๆที่ร้านค้าจะต้องจัดส่งค่ะ ตรงนี้ก็สามารถกดเตรียมจัดส่งพัสดุได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นการติ๊กเลือกหลายๆรายการและกดเตรียมจัดส่งพัสดุพร้อมกันครั้งเดียวก็ได้ค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะระบบจะให้ทำการยืนยันค่ะ ก็สามารถกดตกลงได้เลยค่ะ เมื่อกดยืนยันแล้วนะคะ สถานะของสินค้าค่ะ จะเป็นเตรียมจัดส่งค่ะ ตรงนี้ทางร้านค้าก็จะสามารถเข้ามาปริ้นใบปะหน้าได้ค่ะ โดยการติ๊กเลือกไปที่รายการที่ต้องการจะจัดส่งนะคะ แล้วก็กดไปที่จุดสามจุดมุมบนขวามือค่ะ กดคำว่าปริ้นใบปะหน้าค่ะ แล้วก็ทำการกดปริ้นใบปะหน้าได้เลยค่ะ เมื่อทางร้านเตรียมพัสดุเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็สามารถกดเรียกรถเข้ามารับพัสดุได้ค่ะ โดยการกดที่จุดสามจุดมุมบนขวามือค่ะ กดเรียกรถขนส่งเข้ารับค่ะ จากนั้นทำการเลือกขนส่งที่ต้องการให้เข้ารับค่ะ ตรวจสอบข้อมูลและกดตกลงค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถรอขนส่งเข้ามารับพัสดุที่ร้านได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นเมนูแชทค่ะ ที่ลูกค้านะคะอาจจะมีการสอบถามข้อมูลของสินค้าเข้ามาค่ะ ทางร้านค้าก็สามารถกดเข้าไปตอบแชทของลูกค้าได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นเมนูจัดการโปรโมชั่นค่ะ ที่ทางร้านสามารถเข้ามาจัดการในส่วนของคูปองแล้วก็แต้มได้ค่ะ ในส่วนของคูปองนะคะ ทางร้านสามารถเลือกเพิ่มคูปองได้ถึง สาม รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคูปองส่วนลด คูปองฟรีค่าจัดส่ง หรือว่าคูปองของแถมค่ะ ในส่วนของคูปองค่ะ ทางร้านค้าก็สามารถเพิ่มรูปภาพให้กับคูปองได้ค่ะ อีกทั้งยังสามารถเพิ่มชื่อ เอส เค ยู และรายละเอียดของคูปองได้ค่ะ สามารถกำหนดคูปองสูงสุดและจำนวนที่ใช้ได้ต่อคนค่ะ กำหนดระยะเวลาในการเก็บและก็ใช้งานคูปองได้ค่ะ อีกทั้งยังสามารถกำหนดราคาขั้นต่ำและส่วนลดค่ะ ก็สามารถเลือกได้ว่าต้องการจะลดเป็นจำนวนเงินกี่บาทหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ อีกทั้งยังสามารถเลือกสินค้าที่ร่วมรายการได้ด้วยค่ะ ในส่วนของจัดการแต้มค่ะ ทางร้านค้าก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเปิดให้ลูกค้าที่เข้ามาซื้อสินค้าแล้วเนี่ยสะสมแต้มได้หรือไม่ค่ะ ถ้าหากเลือกเนี่ยก็สามารถระบุได้ว่ายอดคำสั่งซื้อกี่บาทจะสามารถสะสมได้กี่แต้ม และจำนวนกี่แต้มสามารถใช้แทนเงินสดได้กี่บาทค่ะ อีกทั้งยังสามารถกำหนดระยะเวลาในการสะสมแต้มได้ด้วยค่ะสำหรับร้านค้าไหนนะคะที่ต้องการให้มีผู้ช่วยโปรโมทสินค้าหรือว่าผู้ช่วยในการขายสินค้าเนี่ยก็สามารถมาที่เมนู Affiliate ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะทางร้านก็สามารถเลือกสินค้าหมวดหมู่สินค้าหรือว่าสินค้าทั้งหมดในร้านจะเข้าร่วมโปรแกรม Affiliate ได้ค่ะ โดยเมื่อเลือกแล้วนะคะก็สามารถกำหนดอัตราค่าคอมมิชชั่นให้กับสินค้าชิ้นนั้นๆได้เลยค่ะ ถ้าหากทางร้านค้ามีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลร้านค้าได้เลยค่ะ หรือติดต่อมาทางโซเชียลมีเดียของ Nex Gen Commerce ได้ค่ะ